สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการมุกดาวาไรตี้ครับผมในวันนี้นะครับคุณผู้ชมอาจสงสัยว่าทำไมถึงใส่ชุดแบบนี้และอยู่ที่ไหนนะครับตอนนี้นะครับผมอยู่ที่สวนสุขภาพนะครับเฉลิมพระเกียรติกาญจนาภิเษกที่หนองนาบึงนะครับเทศบาลเมืองมุกดาหารนี้นะครับวันนี้เราจะมาพูดคุยและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นในเรื่องของการออกกำลังกายครับในส่วนของเด็กวัยรุ่นแล้วก็บุคคลทั่วไปนะครับที่อยู่บริเวณนี้นะครับก็เนื่องจากว่าในช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงที่ปิดเทอมแล้วนะครับ ก็จะเห็นว่าเด็กๆหลายๆคนหรือว่าเยาวชนที่อยู่ในจังหวัดมุกดาหารนั้นในช่วงเย็นๆนี้ก็มักที่จะมาออกกำลังกายที่นี่ครับรวมถึงบริเวณข้างเคียงด้วยแล้วก็ทางสนามกีฬากลางจังหวัดมุกดาหารด้วยนะครับในวันนี้เราก็เลยจะไปพูดคุยและก็แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันเกี่ยวกับการออกกำลังกายครับ
การออกกำลังกายนะครับหมายถึงกิจกรรมที่กระทำแล้วทำให้ร่างกายนั้นมีสุขภาพที่ดี การออกกำลังกายจะทำให้กล้ามเนื้อหัวใจและหลอดเลือดนั้นแข็งแรงป้องกันโรคเบาหวานความดันโลหิตสูงและโรคมะเร็งนะครับการออกกำลังกายไม่ได้หมายถึงการต้องไปแข่งขันกีฬากับผู้อื่นแต่การออกกำลังกายเป็นการแข่งขันกับตัวเอง หลายคนก่อนจะออกกำลังกายมักจะอ้างเหตุผลของการไม่ออกกำลังกายนะครับอย่างเช่นไม่มีเวลาไม่มีสถานที่ปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพปัญหาเรื่องอากาศทั้งหมดนี้เป็นข้ออ้างที่จะไม่ออกกำลังกายแต่ลืมไปว่าการออกกำลังกายนั้นอาจจะมีผลดีมากกว่าสิ่งที่เขาเสียไป เป็นที่น่าดีใจครับว่าการออกกำลังกายให้สุขภาพดีไม่ต้องใช้เวลามากมายเพียงแค่วันละครึ่งชั่วโมงและก็ไม่ต้องใช้พื้นที่หรือเครื่องมืออะไรมีเพียงพื้นที่ในการเดินก็พอแล้วการออกกำลังกายทำให้รูปร่างดูดีกล้ามเนื้อแข็งแรงป้องกันโรคหัวใจป้องกันโรคกระดูกพรุนป้องกันโรคอ้วน การออกกำลังกายทำให้ร่างกายสดชื่นมีพลังที่จะทำงานและต่อสู้กับชีวิตนอกจากนั้นยังสามารถลดความเครียดได้อีกด้วยครับ
ครับและตอนนี้นะครับเราก็จะมา สัมภาษณ์นะครับสำหรับผู้ที่วิ่งผ่านไปผ่านมานะครับ ก็คือมาออกกำลังกายที่นี่นั่นเองนะครับที่สวนสุขภาพแห่งนี้นะครับรู้สึกยังไงบ้างครับสำหรับการมาออกกำลังกายที่นี่
ก็จะทำให้ร่างกายเรา แข็งแรงขึ้นครับ
ครับผมแล้วปกติเดได้มาที่นี่บ่อยไหมครับ
ก็บ่อยครับผม
บ่อยใช่ไหมครับช่วงเย็นๆแล้วส่วนใหญ่
ครับ ก็ประมาณเย็นๆครับ มาวิ่งครับผม
ครับผมแล้วทางนี้นะครับ รู้สึกยังไงบ้างครับสำหรับการมาออกกำลังกายในวันนี้
ร่างกายแข็งแรงขึ้น
สุขภาพดีขึ้นไหมครับ
สุขภาพดีขึ้น ได้เหงื่อ
ครับช่วงนี้ก็มาทุกวันใช่ไหมครับ
เกือบทุกวันค่ะ
เกือบทุกวันเนาะนะเดี๋ยวเราไปทางนู้นกันต่อดีกว่า ครับผมเราจะเห็นว่านอกเหนือจากที่จะมีผู้คนมาวิ่งออกกำลังกายนะครับที่สวนสุขภาพแห่งนี้นะครับก็ยังมีการปั่นจักรยานนะครับนอกเหนือจากนี้ก็มีการการให้อาหารปลาเพราะว่าปลาที่นี่นะครับที่บริเวณ หนองนาบึงแห่งนี้นะครับก็ค่อนข้างที่จะมีปริมาณที่เยอะมากทีเดียวนะครับสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่อาจจะไม่สะดวกในเรื่องของการออกกำลังกายหรือว่า ใช้กำลังที่หนักเกินไปนะครับก็สามารถที่จะมาผ่อนคลายได้นะครับกับบรรยากาศในช่วงเย็นๆแบบนี้นะครับทุกวันนะอาจจะมาให้อาหารปลาหรือว่าเดินชมบรรยากาศบริสุทธิ์ที่นี่ก็ได้นะครับ
สำหรับท่านที่ออกกำลังกายใหม่ๆนะครับมักจะไม่ได้ประเมินตัวเองทำให้เสี่ยงต่อการได้รับอุบัติเหตุในขณะออกกำลังกายและมักจะเข้าใจผิดว่าต้องออกให้หนักให้นานจึงจะเกิดประโยชน์ซึ่งเป็นความเข้าใจผิดครับการออกกำลังกายอย่างปลอดภัยจะต้องเริ่มต้นทีละน้อยค่อยเพิ่มความหนักและระยะเวลาที่ออกกำลังกาย สำหรับแนวทางการออกกำลังกายอย่างปลอดภัยนะครับก็มีหลายอย่างอย่างเช่นการเลือกอุปกรณ์ให้เหมาะสมครับการเลือกรองเท้าให้เหมาะสมกับการออกกำลังกายเมื่อจะออกกำลังกายอะไรก็ควรเลือกรองเท้าสำหรับการออกกำลังกายชนิดนั้นอย่างเช่นรองเท้าวิ่งรองเท้าสำหรับการเล่นกีฬาต่างๆเพื่อลดการเกิดอุบัติเหตุหรือการได้รับอันตรายนะครับเสื้อผ้าที่ใส่ต้องเหมาะสมกับการออกกำลังกายและสภาพแวดล้อม ในการออกกำลังกายกลางแจ้งที่อบอ้าวเสื้อควรจะบางและระบายอากาศได้ดี หากออกกำลังกายโดยการยกน้ำหนักก็ต้องเลือกน้ำหนักที่เหมาะสมกับสภาพร่างกายเช่นกันครับ
สี่ โอ้เก่งมาก โอ้เก่งจังเลยค่ะ สมาชิกลานนี้เก่งมาก ขอเสียงหน่อยค่ะ โอเคหันหน้ามาเลยค่ะมีหน้าหลังไป หน้าและหลัง หน้าซูโม่ หลังค่ะ โอ้ ย่อเข่าลงไป โอเคค่ะอีกรอบสุดท้าย วางส้นเท้าไปด้านหน้าเลยค่ะ โอ้ แหมข้างหน้าเนี่ยเป็น baby baby นะคะมีผ้ากันเปื้อนด้วย สี่ สาม สอง butterfly มาเลยค่ะ วางด้วยส้นเท้าค่ะเหยียดขาข้างงอข้าง สี่ สาม สองเดี๋ยวที่สองมาเลยค่ะ ล็อกไว้อย่าให้ไหลๆนะคะ สี่ สาม สอง ไปบนไปเลยค่ะ พี่บอลเพิ่มมาค่ะ ไปเรื่อยๆค่ะ เสื้อ ไม่ใช่ได้อ้วนนะคะเสื้อมันหด โอ้เดี๋ยวสั่งมาค่ะ น้องแมวไม่เป็นไรนะเอาเอาไว้เหมือนเด็กเบบี้ก็ได้ butterfly มาเลยค่ะ
ในการออกกำลังกายนะครับจะต้องเลือกการออกกำลังกายหลายๆแบบเพื่อเป็นการป้องกันการออกกำลังกายแบบใดแบบหนึ่งมากเกินไปและลดความเบื่อในการออกกำลังกาย การออกกำลังนั้นจะต้องประกอบไปด้วยการยืดหยุ่นการออกกำลังกายเพื่อให้หัวใจแข็งแรง การออกกำลังเพื่อให้กล้ามเนื้อแข็งแรงการออกกำลังเพื่อให้กล้ามเนื้อทนต่อการออกกำลังครับ การอบอุ่นร่างกายนะครับจะเป็นการเตรียมกล้ามเนื้อหัวใจและหลอดเลือดให้พร้อมกับการออกกำลังกาย การยืดกล้ามเนื้อก็เป็นการยืดกล้ามเนื้ออย่างช้าๆเพื่อให้กล้ามเนื้อยืดและมีความผ่อนคลาย จะยืดจนกล้ามเนื้อตึงและค้างไว้ สิบถึงยี่สิบ นาทีครับขณะเดียวกันก็หายใจเข้าออกช้าๆเพื่อความดันโลหิตลดลงและเพิ่มเลือดไปเลี้ยงสมอง การดื่มน้ำอย่างเพียงพอจะเป็นการป้องกันการขาดน้ำการเป็นลมแดด ก่อนออกกำลังกาย สิบห้า นาทีครับให้ดื่มน้ำหนึ่งแก้วหลังออกกำลังกายให้ดื่มน้ำหนึ่งแก้วทุก ยี่สิบ นาทีในขณะออกกำลังกายให้ดื่มน้ำหนึ่งแก้ว เมื่อจะเลิกออกกำลังกายนะครับจะต้องอบอุ่นร่างกายโดยการลดความแรงลงให้ใช้เวลาประมาณ สิบ นาทีอย่าหยุดออกกำลังทันทีทันใดนะครับ สำหรับการออกกำลังกายนะครับ หากท่านได้เตรียมความพร้อมที่จะออกกำลังกายแล้ว อยากจะฟิตร่างกาย ท่านสามารถทำได้ทันทีครับ หรือว่าหากเกิดอาการดังต่อไปนี้นะครับ จะต้องรีบปรึกษาแพทย์ครับ เช่น ถ้าหากท่านมีอายุมากกว่า สี่สิบห้า ปี มีความดันโลหิตสูง มีโรคเบาหวาน มีโรคไขมันในหลอดเลือดสูง สูบบุหรี่ ประวัติครอบครัวเป็นโรคหัวใจ มีอาการเจ็บหน้าอกหรือเหนื่อยง่าย มีอาการหน้ามืด หากมีอาการเหล่านี้นะครับ ก็ควรที่จะปรึกษาแพทย์ก่อนนะครับ หรือว่าถ้าอยากจะออกกำลังกายนั้น ก็ควรที่จะออกกำลังกายทีละน้อยครับ
ครับและตอนนี้นะครับเราก็จะมาสัมภาษณ์นะครับกับเด็กๆเยาวชนนะครับที่มาวิ่งออกกำลังกายในวันนี้ครับรู้สึกว่า เป็นไงบ้างครับ หลังจากที่วิ่งออกกำลังกายเสร็จแล้วครับ
เหนื่อยครับ
เหนื่อยมากเลยเหนื่อยไหม วิ่งวิ่งกี่รอบครับวันนี้
เหนื่อยครับ
วิ่ง
รอบครับ
หนึ่งรอบนะครับ แล้ว คิวแล้วครับ เหมือนกัน
รอบกันครับ
หนึ่งรอบเหมือนกันพี่คิดว่าการออกกำลังกายนี่ให้เรากับให้อะไรกับเราบ้างครับ
อ๋อ ให้เหงื่อครับ แล้วก็เป็นกิจกรรมคลายความเครียดครับแล้วก็
คลายความเครียด
มาออกกำลังกายที่นี่ครับ ก็จะได้สูดอากาศบริสุทธิ์นะครับ ต้นไม้เยอะแยะครับ
อ่า มีต้นไม้เยอะแล้วก็สูดอากาศบริสุทธิ์เนาะส่วนใหญ่มาวิ่งบ่อยไหมครับ
ครับผม ไม่บ่อยครับ
ไม่บ่อยนะครับ แต่ว่าช่วงนี้ปิดเทอมใช่ไหม
ครับผม
เวลาเวลาตอนเย็นก็จะมีมากขึ้นใช่ไหมครับ
ครับ
ครับผม แล้วปกติทุกวันนี้เราได้ออกกำลังกายบ้างไหมครับ
อ๋อ ได้ออกกำลังกายครับ
ครับ
โดยการวิ่งรอบโรงเรียนครับ วันละสองรอบครับ
โอ้วิ่งที่โรงเรียนสองรอบเลย
ครับผม
ครับผม แล้วคิดว่าถ้าสมมุติว่าเราจะออกกำลังกายด้วยวิธีอื่นๆถ้าเราไม่ได้ไม่ได้มาวิ่งเนี่ย เราทำอะไรได้บ้างครับ
อ๋อ ก็เดินครับ เดินปกติไปเรื่อยครับ สักกิโลสอง กิโลถึงสองกิโลครับผม
ครับผม นะฮะแล้วตัวเล็กล่ะ ปกติได้ออกกำลังกายไหมครับ ไม่ค่อยได้ออกกำลังกายวันนี้พิเศษสิครับ ได้มาวิ่งใช่ไหมครับ เหนื่อยเลยใช่ไหมครับเออแล้ววันวันหน้านี้จะได้มาอีกไหม คิดว่าเพราะปิดเทอมมีเวลาเยอะน่าจะได้มาวิ่งไหมครับ ไม่รู้เนาะ แล้วสนุกไหมเราวิ่งอ่ะ สนุกใช่ไหมครับ เป็นการทำให้ร่างกายเราแข็งแรงด้วยเนาะโอเคครับ
สำหรับการออกกำลังกายนะคะ ก็จะทำให้ร่างกายเราแข็งแรง นอกจากร่างกายเราแข็งแรงแล้วนะคะ ก็ยังทำให้จิตใจของเราเนี่ย สดชื่นพร้อมที่จะ รับมือกับสิ่งต่างๆได้ นอกเหนือจากการวิ่งการเดินนะคะ ก็คือเราจะต้องกินอาหารให้ถูกสุขลักษณะ ทำจิตใจให้แจ่มใสแล้วก็พักผ่อนให้เพียงพอค่ะ
ครับและนี่นะครับก็เป็นอีกหนึ่งกลุ่มนะครับสำหรับเยาวชนนะครับที่อยู่ในเขตจังหวัดมุกดาหารนะครับที่มาออกกำลังกายในวันนี้นะ น้องๆทั้งสามคนเนี่ยเราออกกำลังกายบ่อยไหมครับไม่ว่าจะเป็นอย่างอื่นก็ได้ไม่ว่าจะเป็นที่เป็นการวิ่งหรือว่า เนี่ยพวกเครื่องอุปกรณ์ฟิตเนสต่างๆเนี้ยเราเราออกกำลังกายบ่อยไหม
ก็บ่อยครับ
ครับผม
อาทิตย์สัปดาห์ละห้าถึงหกครั้ง
โอ้ห้าถึงหกครั้งเลยทีเดียวแล้วน้องล่ะครับ
บ่อยครับ ถ้ามีเวลาว่างก็มาทุกวัน
มาทุกวันเลยถ้ามีเวลาว่างนะน้องผู้หญิงนะคะ ไม่ค่อยบ่อยใช่ไหมครับแต่รู้สึกว่าผู้หญิงนี่จะเหงื่อโซกกับเพื่อนเลยนะ <laughs> ใช้พลังเยอะแล้วคราวนี้คิดว่าการออกกำลังกายเนี่ยนะครับให้อะไรกับเราบ้าง อ่าความคิดเห็นส่วนตัวให้อะไรบ้าง
ก็ในความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับ
ครับ
การออกกำลังกายก็ให้สุขภาพที่แข็งแรง แบบ ถ้าออกกำลังกายอย่างถูกวิธีก็จะได้หุ่นรูปร่างที่สวยงามไป
ไปด้วยแบบออกกำลังกายนั้นแข็งแรงแล้วก็หุ่นดีเลยใช่ไหม
ครับ
พอผ่านไขมันน้องนะครับ
ก็ทำให้เราแข็งแรงแล้วก็ใช้เวลาว่างให้มีประโยชน์ครับ
ครับผม เหมือนกันเลยหนูขอลอกเขาค่ะ <laughs> นะแล้วเราเราคิดว่าถ้าเอาวัยวัยรุ่นสมัยเนี้ยกับการออกกำลังกายเนี่ยมากหรือน้อยแบบไหน คิดว่าวัยรุ่นในมุกดาหารเนี่ยออกกำลังกายเยอะหรือน้อยที่เราที่เรามองเห็นเพื่อนๆเรา
ผมคิดว่าเยอะนะครับ เพราะว่าในปัจจุบันวัยรุ่นเขาห่วงเรื่องสุขภาพ แล้วก็ร่างรูปร่างร่างกายของตัวเองครับ
ครับ
อยากจะดูดีก็เลยออกกันเยอะครับ
อ๋อ กันเยอะใช่ไหมเพราะว่าเราสังเกตเพื่อนอย่างเช่นอย่างเช่นเพื่อนในกลุ่มของเราเนี่ย เยอะไหมครับที่มาออกกำลังกาย
เกินครึ่ง
เกินครึ่งเลยใช่ไหมแสดงว่ามากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับการออกกำลังกายใช่ไหมครับ มีอะไรฝากถึงคุณผู้ชมทางบ้านไหม
ก็อยากจะให้ออกกำลังกาย กันบ่อยๆนะครับอย่างน้อยก็วันละ สามสิบถึงสี่สิบห้า นาทีครับ
ครับผม
ไม่ใช่
เนาะ
อยู่มีเวลาว่างก็มาออกกำลังกายกันนะครับ
ครับผมนะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งความเห็นหนึ่งเสียงนะครับของเยาวชนที่มีต่อการออกกำลังกายในวันนี้ครับ ครับและนี่นะครับก็เป็นอีกหนึ่งกลุ่มนะครับสำหรับการออกกำลังกายในวันนี้นะ พอดีว่าน้องๆกลุ่มนี้นะครับเขาเล่นกีฬาชนิดหนึ่งครับที่อยู่ในสนามนะกีฬาที่เราเล่นเมื่อกี้คืออะไรครับ
ฟุตบอล
ฟุตบอลนะอันนี้คุณถามว่า การที่เรามาออกกำลังกายที่เนี่ยให้อะไรกับเราบ้าง ทีละคนนะตัวเล็ก เรารู้สึกว่าออกกำลังกายให้อะไรบ้าง
เพื่อสุขภาพ
สุขภาพใช่ไหมครับคนอื่นเหมือนกันไหมสุขภาพแข็งแรงนอกเหนือจากนี้น่าจะมีอะไรครับ
สนุก
มีความสนุกสนาน
ใช้เวลาว่าง
มีอะไรเกิดประโยชน์ด้วย พอดีว่าสืบทราบมาว่าเราเรามาเนี่ย เราไม่ได้รู้จักกันเลยหรือบางคนก็รู้จักกันมาบ้างนิดหน่อยแสดงว่าเรามาเจอเพื่อนที่นี่ใช่ไหมครับ ไหนใครมาไกลที่สุด ไกลที่สุดมาจากไหนครับ อยู่ป่ะ
จุฬาภรณ์ครับ
มาจากบ้านนอก
มาจากบ้านนอก
ก็มาจากจุฬา
ออกมาจากจุฬาภรณ์ส่วนใหญ่นะครับส่วนใหญ่อยู่ที่ไหนกันครับ
มาจากบ้าน
แถวๆนี้ป่ะอยู่แถวๆนี้ป่ะ บ้านอยู่แถวนี้แต่ว่าเราก็มา ออกกำลังกายกันที่นี่แหละครับ แล้วได้วิ่งไหมครับ
ได้
ปกติอะคิวสมมติวันหนึ่งเนี่ยที่เรามาออกกำลังกายเนี่ยเรามาถึงปุ๊บที่ สวนสุขภาพแห่งนี้เราเราทำอะไรก่อน
เตะบอลก่อนครับ
อ๋อบางบางคนคนนู้นบอกว่าไงนะ
ก็วิ่ง warm
อ๋อไป warm warm สักกี่รอบครับในแถวนี้
warm รอบเดียว
เรา warm รอบนึง เอาคนนี้สองรอบ สองรอบใช่ไหมครับแล้วก็ที่เหลือครับก็มาเล่นออกกำลังกายเลย ครับผม คราวนี้ นอกเหนือจากฟุตบอลที่เราเล่นคนอื่นมีกิจกรรมหรือว่ากีฬาอย่างอื่นที่เราออกกำลังกายไหม
วิ่ง วิ่ง
มีวิ่ง
วิ่งกับเตะตะกร้อ
วิ่งวิ่งอย่างเดียววิ่งกับเตะบอลใช่ไหมครับสะดวกสุดแล้วใช่ไหมแต่ใครใครเล่นตะกร้อคนนี้เล่นตะกร้อตะกร้อไปเล่นสนามไหนปกติ
พื้นปูน
อ๋อตรงข้างนอกนี้เลย ครับผม อ่ะแล้วชั่วโมงหรือว่าระยะเวลาที่เราออกกำลังกายหนึ่งวันเนี่ย นะครับส่วนใหญ่ก็ช่วงเย็นนะครับหนึ่งวันเนี่ยพวกเราใช้เวลาในการออกกำลังกาย ประมาณกี่นาที
สี่ชั่วโมง
โอ้ยสี่ชั่วโมงเลยเริ่มเริ่มกี่โมงครับ ห้าโมงเย็น กลับสองทุ่มทุกวันไหมครับ
ก็เป็นบางครั้ง
วันก็ทุ่มครึ่ง
อ๋อคนเล็กนี่กลับหนึ่งทุ่มส่วนส่วนที่เหลือก็กลับประมาณสองทุ่ม สองทุ่มแล้วก็แล้วการเดินทางเลยครับที่เรามาเรามายังไง
ขับรถมา
มอเตอร์ไซค์
ปั่นจักรยาน
ถ้าบ้านใกล้ๆก็ปั่นจักรยานแต่ถ้าไกลหน่อยก็
บางครั้งก็เดิน
บ้านอยู่ไหนครับ
แฟลตตำรวจเนี่ย
อ๋ออยู่ใกล้ๆเนาะก็ไม่มีปัญหาเรื่องของการเดินทางเนาะ ไกลสุดเท่าไหร่ตรงนี้
โรงเรียนเมืองใหม่
อ๋อโรงเรียนเมืองใหม่ไปทางนู้นใช่ไหมครับ ปั่นจักรยานเนาะโอเคไหนใครอยากจะฝากอะไรถึงคุณผู้ชมเชิญชวนมาออกกำลังกายหน่อยเร็ว สำหรับวันเนี่ยช่วงนี้ช่วงนี้ปิดเทอมใช่ไหมเด็กๆบางคนที่อยู่บ้านเนี่ยอาจจะยังเอ้ย จะออกกำลังกายดีไหมหรือว่าเล่นเกมทั้งวันเลยเราชวนเชิญชวนยังไงให้เพื่อนๆมาออกกำลังกายเราใครเป็นตัวแทนดี อ่ะตัวนี้ก็ได้คนนี้ก็ได้อ่ะ นี่อ่ะ เราเราเชิญเชิญชวนยังไงชวนเชิญชวนเพื่อนๆที่อยู่ทางบ้านหน่อยว่ามาออกกำลังกายกันหน่อยเร็ว
เอออย่าเล่นเกมมากนะมามาออกกำลังกายบ้างก็ดี
ครับ ครับผมถ้าเราเล่นเกมมากติดเกมปะเนี่ยเล่นเกมไหม
ไม่ครับ บางครั้ง
บางครั้งเล่นแต่ว่าเราก็แบ่งเวลาใช่ไหมครับ
ครับผม
โอเคนะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมนะครับสำหรับในช่วงปิดเทอมนะเยาวชน ที่อยู่ในจังหวัดมุกดาหารนะครับแล้วก็จังหวัดใกล้เคียงหรือว่าที่อื่นก็แล้วแต่นะครับเราก็ลองแบ่งเวลามาออกกำลังกายกันบ้างนะครับสำหรับในช่วงเย็นๆบรรยากาศดีๆแบบนี้และนี่ครับก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่นะที่คุณผู้ชมสามารถมาออกกำลังกายได้ครับที่สวนสุขภาพแห่งนี้ครับผม สำหรับการออกกำลังกายนะครับก็เป็นเรื่องที่เราทุกคนนะครับไม่ควรมองข้ามนะครับอย่างน้อยนะครับก็ออกกำลังกายให้ได้ประมาณวันละสามสิบนาทีก็ยังดีนะครับถ้าสมมติใครไม่มีเวลาก็อาจจะจ็อกกิ้งหรือว่าเดินเล่นอยู่กับบ้านก็ได้นะครับผมและนี่นะก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างครับของเยาวชนกลุ่มบุคคลทั่วไปครับที่มาออกกำลังกายที่บริเวณสวนสาธารณะเฉลิมพระเกียรติกาญจนาภิเษกหนองนาบึงนะครับที่จังหวัดมุกดาหารแห่งนี้นะครับผมและอย่าลืมติดตามรายการของเราได้ครับนะทาง เอ็ม บี ซี Cable ที วี นะครับหรือว่ารับชมย้อนหลังได้นะครับทาง YouTube หรือว่าทาง ไทยทีช ดอท เน็ต นะครับเอาเป็นว่ารับชมได้นะครับ ทุกวันเสาร์หลังข่าวภาคค่ำเวลาเดิมนะครับแล้วก็รีรันนะครับวันอาทิตย์วันอังคารแล้วก็วันพฤหัสบดีนะครับสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ